เอาใหม่นะครับเอาใหม่ มะครับ ขีดไม่จะยกครับผมลงมา1นะครับแล้วก็ขีดเป็น2นะครับเป็นแถวมะ
ま、
นะครับต่อไป
ま、
มิครับผมมิ1 2 3นะครับมิ3ขีดครับผมมิ
み、み、
ต่อไปมุครับผมมุ ต่อไปมุนะครับมุ1ไม่ต้องยกปากกาครับผมแล้วก็ขีดแต้มมาเป็นมุครับผม
む、む、
นะครับ เมะครับผมมะมิมุเมะครับผมเมะต่อไปเมะ เมะ2ขีดครับ1 แล้วก็ขีด
め、
ตรงกลางนะครับเป็นเมะนะครับต่อไป
め、
โมะนะครับโมะขีด1ขีด2นะครับแล้วก็ขีดยาวลงมานะครับ โค้งไปปุ๊บอันนี้ไม่ทะลุข้างบนนะครับเป็นโมะนะครับผมเป็นโมะไม่ทะลุข้างบนนะครับอ่านว่าโมะนั่นเองนะครับ
も、も。
มะมิมุเมโมะเขียนยังไงนะครับเริ่มต้นนะครับมะ1นะครับมะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ มะนะครับมิ3ขีดธรรมดาครับผม3ขีดธรรมดานะครับมิมุนะครับขีดลงมามันจะคล้ายๆกับมะนะครับมะจะเป็นขีดจากข้างบนลงมาฮะมะ ส่วนถ้ามิถ้ามุมุจะเป็นเขียนลงมาเป็นหัวแหลมลงมาเป็นมุนะครับเมะขีดหนึ่งแล้วก็ปาดครึ่งนะครับเมะแล้วก็โมะนะครับ1 2แล้วไม่ทะลุนะครับตรงนี้ไม่ทะลุนะครับเมะแล้วก็1 2โมะนะครับก็จะเป็นมะนะครับมิมุนะครับเมะแล้วก็โมะนะครับโอเคเรามาเขียนตัวใหญ่ๆกันเลยนะครับตรงนี้นะครับ มะนะครับมิ3ขีดนะครับมุหัวปักลงมาเมะแล้วก็ โมะนะครับโมะไม่ทะลุนะครับเมะเดี๋ยวเขียนดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้คุณจะอยู่ตรงกลางนะครับตัวเมะนะครับนี่คือมะมิมุเมะโมะนะครับ